เรามาฟังเพลงช้ากันบ้างดีกว่านะครับ กับบทเพลงถัดไปนะครับถ้าฉันเป็นเขา ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยเร็ว
มองดูตาเธอที่ล่องลอยมาในภาพที่เจอเธอก็มีรอยน้ำตา ใจที่เธอต้องเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมาแต่พอออกมาจนเธอแทบจะล้มลง ดูก็รู้ว่าเธอคงให้เขาทั้งใจไม่ว่าอะไรเธอก็ไม่ทำ ฉันคงทำได้เพียงแค่เลือกข้างในใจเจ็บช้ำแค่ไหนก็มีสิทธิ์ทำได้แค่มอง แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาฉันอยู่เรื่อยมากับโลกที่เขาให้เธอแค่ตา กับฉันที่เห็นเธอมีค่ารักเธอมากกว่าก็ทำอะไรให้เธอไม่ได้เลยถ้าหากให้เปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่อยู่ข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจจะกลับเป็นคนที่คอยทำร้ายให้กลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอทั้งใจ คงต้องปล่อยให้เธอเจ็บซ้ำๆเท่าไร ทำให้ใจฉันนั้นยิ่งทรมาน ในความเป็นจริงเธอก็มีเขาทั้งใจ เขาที่มีสิทธิ์ได้ครอบครอง เธอยังรักอยู่เรื่อยมาฉันอยู่เรื่อยมากับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตา กับฉันที่เห็นเธอมีค่ารักเธอมากกว่าก็ทำอะไรให้เธอไม่ได้เลยถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่อยู่ข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจจะกลับเป็นคนที่คอยทำร้ายให้กลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอทั้งใจ
ขอเสียงให้มือกีตาร์หน่อยครับ
เธอคนเดียวให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยทำร้ายให้กลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอทั้งใจ ให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยทำร้ายให้กลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอ ทั้งใจ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือดังๆกับวง Black Friday เอาละครับต่อมานะครับเราจะประกาศนะครับเวลาที่ใช้นะทันทีเลยนะครับเวลาวงนี้นะครับที่ใช้นะครับคือ